สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยปัญหาธรรมนะคะ กับอาจารย์เฟิร์สนะคะฤาษีเทวบรรพตกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่คำถามนะคะ การสวดมนต์นั่งสมาธิดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราขอประชาสัมพันธ์ของอาอาจารย์เฟิร์สฤาษีเทวบรรพตก่อนนะคะ สถานที่ของอาจารย์อาจารย์เฟิร์สนะคะฤาษีเทวบรรพตนะคะ ของเราก็จะมีการลงนะเมตตานะคะ เสริมดวง เสริมเสน่ห์นะคะ เสริมเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็มีการดูดวงนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องรางวัตถุมงคลนะคะต่างๆนะคะ ในการเอาไปบูชานะคะ เสริมดวง เสริมชีวิต เสริมค้าขายนะคะ เสริมเรื่องคู่ครองนะคะ เสริมโชคลาภนะคะ แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ทางสำนักเราก็ยังไม่เปิดให้ใครเข้ามาใช้บริการนะคะ ก็เป็นการคุยกันผ่านทางนี้ไปก่อนนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนะคะ หรืออยากรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ ของเครื่องรางของขลังต่างๆนะคะ ก็สามารถนะคะ ถามคำถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินนะคะ ก็จะให้อาจารย์เฟิร์สฤาษีเทวบรรพตนะคะ เป็นผู้ที่จะตอบคำถามให้นะคะอ่ะเข้าสู่คำถามนะคะการสวดมนต์นั่งสมาธิดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์เฟิร์สท่านช่วยตอบคำถามให้นะคะ
สวดมนต์นั่งสมาธิดีอย่างไร
ใช่ค่ะ
ดีมาก เพราะว่าเป็นการที่เราได้อยู่กับตัวเอง เป็นการทำให้จิตใจสงบ จากที่เรานั้นคิดเรื่องวุ่นวายมาทั้งวัน แต่ว่าเราจะเห็นว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิดีอย่างไรนั้นนะ ต่อเมื่อใจมันเริ่มสงบแล้ว อ่า เมื่อใจมันเริ่มสงบแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราทำนี้มีประโยชน์มาก มันเกิดความสุขมาก จะมีเงินมากมายเท่าไหร่เนี่ยไม่มีความสุขเท่าการสวดมนต์นั่งสมาธิ อ่า แต่ แต่จะเห็นต่อเมื่อใจสงบนะ ใจเริ่มสงบใจเริ่มเบาเนี่ย โอ้โห มีความสุขเหลือเกิน เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม จะมีเงินมากมายเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ เกิดจากการที่เราเนี่ยมีความภาคเพียร การทำสม่ำเสมอ การสวดมนต์ การปฏิบัติสม่ำเสมอ ความสงบเกิดขึ้น โอ้โห เรา เราจะเห็นเลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ท่านสอนเนี่ย ท่านสอนจริง ท่านพูดจริง ความทุกข์เนี่ยดับเลย ความคิดฟุ้งซ่าน ความทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องลูก เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ดับหมด เมื่อใจสงบเนี่ยดับหมด จะทำยังไงให้ใจสงบ อ่า แล้วจะทำยังไงให้ใจมันสงบลง เราก็ต้องหา เราก็ต้องหาเขาเรียกว่าเครื่อง เครื่องหยุดของใจ ก็คือการปฏิบัตินั่นแหละ การเจริญกรรมฐาน ก็ใช้นั่นเหมือนเดิม ไตรสรณคมพุทธังสนังคัจฉามิ ธัมมังสนังคัจฉามิ สังฆังสนังคัจฉามิ ท่องไปง่ายๆ วันละห้านาทีสิบนาที อ่า วันละห้านาทีสิบนาทีท่องไป พอใจสงบนั่นแหละจะเห็นเลยว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ย มีประโยชน์มากๆ เกิดความสุขมากๆ จะอะไรมาแลกเนี่ยก็ไม่ยอม อ่า ก็ประมาณนี้นั่นแหละ อ่า คำถามต่อไป อันเนี้ย
ค่ะหมดแล้วค่ะ
ถามหมดแล้ว
ให้อาจารย์ฝากเกี่ยวกับสถานที่ของเราดีกว่าค่ะ
สถานที่ของเราก็คือจะเป็นการลงหน้าหน้าทอง แต่ช่วงนี้ไม่ได้ลงมานานละ หน้าหน้าทอง เพราะว่าทำไมต้องลงหน้าหน้าทองเนี่ย หน้าหน้าทองเนี่ย มีที่มาก็คือ วันหนึ่งเนี่ย ได้นิมิตฝันไปเห็นครูบาอาจารย์ท่านมาบอกให้มาลงหน้าหน้าทอง อ่า อันนี้ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังนะเนี่ย มาเล่าที่นี่ฟังครั้งแรก <laughs> ก็มาสอนมามานิมิตในในนิมิตเนี่ยเห็นว่าท่านมาบอกให้เราลงหน้าหน้าทอง ในตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ย เราก็มีความรู้ที่พอจะลงเป็นบ้าง แต่ว่ายังไม่เคยลงให้ใครนะ อ่า ไม่เคยลงให้ใคร ก็เลยวันนั้นเลย ก็ไปลงให้กับพี่ที่รู้จักกัน ก็เกิดเรื่องราวแปลกๆมากมาย เหลือเรื่องราวแปลกๆมากมาย จนรู้เลยว่า ที่ตามนิมิตเนี่ยที่ท่านมาบอกเนี่ย เป็นการบอกที่เป็นเรื่องจริง บางทีเนี่ย นิมิตต่างๆเนี่ย เราต้องพิสูจน์ อ่า เรายังไม่อยากจะไปฟันธง เราต้องพิสูจน์ไง พิสูจน์หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งเนี่ย มั่นใจแล้วว่าแน่นอนเลย เพราะว่าท่านมาบอกให้เราทำ แล้วมันเกิดประโยชน์ขึ้นจริงๆ มันได้ช่วยหลายคน แต่ว่าจะให้พูดว่าช่วยยังไงเนี่ย อันนี้ต้องมาลองทำเอาเองนะ มาลองลงเอาเอง อ่า ส่วนดูดวง ดูดวงเนี่ยก็มาดูได้ ก็มาดูกับ จะมีแม่หมออาจารย์น้องคอยดูดวง อ่า หรือว่าจะมาดูกับเราก็ ก็ได้ แต่เราจะใช้ไพ่ อ่าของเราจะเน้นเป็นพิธีกรรมซะมากกว่า ดูดวงก็ได้แล้วแต่แต่ว่าดูกับอาจารย์น้องก็ได้ อาจารย์น้องจะจะถนัดดูดวง <laughs> ก็เลือกเอา
ของเรามีดูแบบสอง
มีดูแบบสองแบบถ้าจะ
ดูแบบไพ่
ดูไพ่ก็มาดูกับเราแต่ดูกับดูแบบ ใช้จิตก็ถามไปดูกับอาจารย์น้อง ก็สำนักเราก็อยู่ตอนนี้อยู่ อยู่คลองห้า ก็ทักมาในเพจก็ได้ถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวจะได้ส่งแผนที่ให้ฮะมันมีแอดมินเขาดูแลอยู่ แล้วให้คุยเรื่องอะไรอีก
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็วันนี้ก็ ประมาณเท่านี้
ช่วยกด
เท่านี้ก่อน
กด ตาม
ติดตามเหรอ
ไลค์
ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือว่าชอบก็
subscribe
กดติดตามด้วยละกันจะได้มาเจอกัน มีปัญหาอะไรก็ถามเข้ามา ถามเข้ามาได้โอเค ก็ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จ วันนี้อาจารย์เฟิร์สเทวบรรพตก็ขอลาก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีนะครับ